สุดท้ายเป็นสุพรีมชนะไป3-2ครับ3 เมตรประคองแม่ ข้ามไหมข้ามครับ
โอ้โห
หัวเสาไม่ผ่านบล็อกครับ ถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับลูกนี้โดนบล็อกปิดไว้ได้
นี่ครับเอาข้ามมาได้แล้วสุดท้ายนี่มาได้จากบล็อกด้วยนะครับ
บอลเร็วดักได้ครับถาประภัยพันธ์3 เมตรประคองมาไม่ผ่านเยาวลักษณ์แล้วโดนบอลสั้น ล้นแม่ไม่ไหวครับ แต้มนี้ก็เหนียวแน่นแล้วครับหนองเรือแต่ว่าสุดท้าย ก็โดนหัตถยาครับตีลงไปง่ายๆ
คือได้ย้ำที่เดิมเลยนะครับเริ่มมานี่ ยันเข้าไปก่อนนะครับหัตถยาใส่เท้าไพพันธ์
ไถ่ได้ครับถาประภัยพันธ์ โอ้โคราชเองก็สะดุดเหมือนกันครับจังหวะนี้ ถาประภัยพันธ์ตียัดบล็อกไม่พ้นครับ เยาวลักษณ์ ตีลงไป โอ้เสร็จเลยครับลูกนี้สิริมายัดใส่มือหัตถยาได้ครับตีลงไป17เท่ากัน ป้ายเบาๆยุพายังเร็วครับ ยัดสั้นเอาข้ามมาได้ครับ
โอ้โห
ยกมาไหลหลังลูกนี้เคาะลงไปหัตถยาขึ้นนำแล้วครับโคราช 18-17
ถือว่านำทางมาดีมากนะครับหัตถยาพอสิริมาเห็นปุ๊บไม่ต้องให้เลยนะครับไหลหลังมาครับแล้วจังหวะดีเหลือเกินครับ มาตีโดยหัวเสาแต่ว่าลักษณะการตีนี่เจตนาคือหยอดเลยครับ
ครับ เยาวลักษณ์ ยืดมาหลังเข้าทางพัชรี ถาประภัยพันธ์
โอ้โห
ไม่พ้นบล็อกครับแม่ จะยัดเข้าในครับไปเจอบล็อกของหัตถยาครับ
คือพอเซตมาตั้งแต่กลางคอร์ดนะครับมาให้ถาวไพพันธ์เนี่ยเขารู้ว่าจุดที่จะเข้าปะทะบอลไม่สูงนะครับคราวนี้บล็อกก็อ่านได้ครับหัตถยานี่ดักไว้เลยครับ
โอ้ไหลหลังลูกนี้ทำได้ดีครับหัตถยาตีใส่บล็อกออกไป
บอลหลักเล่นไม่ได้ให้หัตถยามาทำก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับ
ลงมาเสิร์ฟครับหัตถยา จ่ายสั้นหลังลูกนี้ยังไม่ได้3 เมตรครับ ตีมาติดสุกุมาร บินลูกนี้หยอด ยังแก้ไขอยู่แม่ วันแรกรับดีลูกนี้หัตถยาขึ้นครับไม่พลาด 14-13 ครับโคราชขึ้นนำ แต่โคราชก็ยังอาศัยความแน่นอนและเกมรุกที่เฉียบคมกว่านะครับขยับขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น 16-15
นำคะแนนเดียวเท่านั้นครับถือว่าได้ลุ้นกันสนุกครับปลายเซตที่2ถือว่าเป็นแต้มที่ได้แรลลี่กันยาว
โอ้ไวมากครับถามประภัยพันธ์ พัชรีผลักมาลูกนี้ โอ้ยแม่ จังหวะไม่ดีครับแต่เคาะลงไป
หัตถยาครับ คือบางทีมันใกล้มากนะครับแล้วก็เตรียมตัวไม่ทันเหมือนกันนะครับเจอบอลคอสั้นๆ โดนแถบเน็ตนิดหนึ่งด้วยครับเนี่ย โอ้เสิร์ฟดี เสิร์ฟดีครับบอลคลอการตำหนินะครับ
เนี่ยไอราดานี่ตรงนี้ตีศอกขึ้นมาครับ เอาบอลแรกล้นเฉยเลยแล้วกลายเป็นดีครับ
แล้ว
ไหลหลังครับแหมก็ยังไว้ใจได้ครับหัตถยาถ้าบอลแรกมาสวยๆนี่ไม่พลาดครับ
คนที่ทำทางดีนะครับ วิ่งเห็นชัด เซตเข้ามือนี่ก็ไม่เคยพลาด
ลงมาเสิร์ฟครับสุขุมาน บอลสั้นแม่ไม่ถึงครับไอราดา โดดแล้วบอลมันข้ามศีรษะไปนิดนึงครับ ตัวเล็กไปหน่อย